ซึ่งแต่ก่อนเรามัน ไป แย่งก้อนดินก้อนทรายกัน นะ ไปแย่งสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะต่อตนเองแล้วก็ต่อมหาชนนะ แต่วันนี้เรา มีการขวนขวายซึ่งมันไม่ใช่ง่ายที่เราจะต้องเตรียมตัวเดินทางมาสละ เวลาสละทรัพย์ ปัจจัย ต่างๆเนี่ยนะ มันเป็น กำลังอินทรีย์ของเราทั้งสิ้นนะ ที่จะมาประชุมรวมกันเพื่อ แสดงถึงความรักความศรัทธาในพระตถาคตของเรา นะและเพื่อได้ ฟังข้อธรรม ใหม่ๆอันเป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา ซึ่งพระเจ้าเคยตรัสไว้ว่าประโยชน์อะไรที่ พวกเธอจะต้องติดตามพระองค์นะ ถ้าเธอจะติดตามเราเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นหรอกที่จะต้องติดตาม เว้นแต่ว่า ถ้าเธอต้องการฟังข้อธรรม ที่ ว่าด้วย โลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาอย่างเงี้ย นะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สมควรติดตาม นะ เรื่องที่สำคัญสำคัญเป็นหลักๆและเราก็จะได้มี ข้อมูลหลักฐานนะในการที่จะเข้าไป ศึกษาตามไปอ่านไปฟังไปเสพคบนะ เวลาเรามีเวลาว่างเราก็มาอ่านมาเสพคบ นะ นั่นก็คือประโยชน์โดยตรงของพวกเรา และอย่างที่บอกในงานนะ พุทธวจนะบทที่ทรงตรัสเรื่องของ อนิทัสสนังเนี่ยวิญญาณังอนิทัสสนังเนี่ยมัน เป็นประโยชน์ในการที่ท่านก็ตอกย้ำว่า หนึ่งมรรควิธีของพระองค์เนี่ยคือสมบูรณ์ในตัวมันเอง นะ เพียงแค่สมถะอย่างเดียววิปัสสนาอย่างเดียวนะ สมาธิ มีวิตกวิจารอย่างเดียวก็ได้ ไม่มีวิตกมีวิจารอย่างเดียวก็ได้ไม่มีทั้งวิตกไม่มีทั้งวิจารอย่างเดียวก็ได้ สุญญตสมาธิก็ได้ ซึ่งถ้าเราแตกสุญญตสมาธิลงไปเนี่ยก็มีตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจะแตกย่อลงไปอีกได้อีก มีอีกถึงตั้ง8ระดับนะ และ9ระดับรวมทั้งสัญญาเวทยิตอย่างเนี้ยอนิมิตตสมาธิอัปปนิหิตตสมาธิอย่างเดียวก็ได้สติปัฏฐาน4แต่ละข้อก็ได้นะกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี้ก็เป็นทางให้ถึงนิพพานนะเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางให้ถึงนิพพานแต่ละข้อพระองค์แตกย่อยแต่ละข้อ แล้วคิดดูเนี่ย หนึ่งชื่อของ นิพพานนะ หรือชื่อแทนนิพพาน แล้วก็ ตรัสมรรคโดยย่อ 11 มรรคโดยละเอียด 45 แล้วตรัสซ้ำกันถึง 33 ก้อน โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ละเอียดมากนะ เป็นการตอกย้ำว่าเนี่ยได้อันเนี้ยได้ มรรควิถีเนี้ยอย่างเดียวได้ ได้แม้ในชื่อของนิพพานได้แม้ในชื่อของ อสังขตะได้แม้ในชื่อของอมตะได้แม้ในชื่อของอนิทัสนังได้แม้ในชื่อของอมตะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแบบ ตอกย้ำมากนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราเดินอยู่ปฏิบัติอยู่เนี่ย มันดีงามมันถูกต้องแล้วตรงตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แน่นอนนะ